ลิขิต ปาฏิหาริย์ เรา ทำสิ่งที่ไม่ธรรมดาได้ยังไง แต่งโดย ดอกเตอร์โจ ดิสเพนซา แปลโดย ดอกเตอร์อังคณา มาศรังสรรค์ และโค้ชจิ๊บ อติการหนุนภักดี ปูพื้นสมอง เพื่อความทรงจำอนาคต การเดินสมาธินั้นเกี่ยวข้องกับการสร้างความทรงจำต่างๆ ที่ยังไม่เกิดขึ้นในเวลาเชิงเส้น ส่งผลให้จดจำอนาคต เมื่อคุณหลับตาแล้วสร้างความรู้สึกชูใจ ส่งพลังงานออกไปไกลกว่าสนามรอบตัว จากนั้นลืมตาขึ้น และเริ่มเดินโดยให้หัวใจนำทาง รู้สึกถึงอารมณ์ชูใจ ในยามลืมตา ยิ่งคุณรู้สึกถึงอารมณ์มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งจดจ่อกับภาพ มโนภาพ และความคิดที่สร้างความรู้สึกของคุณ กระบวนการนี้ยกระดับวงจรประสาท ด้วยการสร้างประสบการณ์ใหม่ภายใน ประสบการณ์ประเทืองสมอง และสร้างความทรงจำ ตอนนี้สมองคุณไม่ได้อยู่ในอดีตแล้ว มันอยู่ในอนาคต ยิ่งคุณหลอมรวมอารมณ์ชูใจได้ถูกต้องมากเท่าไหร่ สมองและร่างกายของคุณยิ่งเปลี่ยนไปจนเหมือนว่าประสบการณ์ในอนาคตนั้นเกิดขึ้นแล้วมากเท่านั้น ในทางเทคนิค นั่นหมายความว่า คุณจดจ่อจดจำอนาคตของตัวเองได้ การคงอยู่ในภวังค์นั้นสำคัญ เพราะขณะที่คุณจัดร่างกายให้สอดคล้องกับอนาคต และเปลี่ยนโลกภายในของคุณ คุณได้สร้างความทรงจำระยะยาวขึ้น และเมื่อคุณวางความสนใจที่ใด นั่นคือสิ่งที่คุณส่งพลังงานไป คุณอาจนึกถึงบางฉากในภาพยนตร์กำหนดจิต ขณะจินตนาการ หลอมรวม และรู้สึกถึงอนาคตไปด้วย ขณะทำเช่นนั้น ฉากในภาพยนตร์กำหนดจิต จะกลายเป็นแผนที่เชิงพลังงาน และชีววิทยาสู่อนาคตคุณ การรู้สึกถึงอนาคต ถึงอารมณ์ของอนาคตโดยรวมในปัจจุบันขณะ และผสมรวมอารมณ์เหล่านั้นเข้ากับเจตจำนง ทำให้เกิดสองสิ่ง คือมันติดตั้งวงจรใหม่ เพื่อให้สมองมีแผนที่ตามเจตจำนงไปสู่อนาคต และมันยังสร้างเคมีทางอารมณ์สำหรับเหตุการณ์ในอนาคตนั้น ซึ่งส่งสัญญาณให้ยีนใหม่ในวิถีใหม่ เป็นการสร้างเงื่อนไข ให้ร่างกายเตรียมพร้อมสำหรับโชคชะตาใหม่ โปรดจำไว้ว่าการทำสมาธินี้ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณได้รับในชีวิต แต่มันเกี่ยวกับคนที่คุณจะเป็น หรือคนที่คุณกำลังไปเป็น คุณ พยายามที่จะสร้างความมั่งคั่ง ความสำเร็จ สุขภาพ หรือความสัมพันธ์ครั้งใหม่ คุณยังคงถูกวางเงื่อนไขให้คิดว่า ตัวเองแยกจากบางสิ่ง และต้องไปเอามันมา แต่ความจริงก็คือ ยิ่งคุณกลายเป็นคนนั้นได้สมบูรณ์มากเท่าไหร่ ความจริงก็ยิ่งปรับและหล่อหลอมจนเทียบเท่าสภาวะดำรงอยู่ใหม่ของคุณมากเท่านั้น กระบวนการเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติ รู้ตัวนั้น ช่วยให้คุณรักษาแนวทางสู่โชคชะตาใหม่ ยิ่งคุณฝึกฝนการเดินสมาธิ และเดินด้วยตัวตนในอนาคตมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเปลี่ยนสภาวะดำรงอยู่ขณะลืมตาได้ง่ายขึ้นเท่านั้น ไม่ต่างจากตอนที่คุณหลับตา เมื่อฝึกฝนมากพอ คุณไม่เพียงรักษาพลังงานนั้นไว้ตลอดวันเท่านั้น แต่คุณยังหลอมรวมกับมันอีกด้วย การทำซ้ำเช่นนี้ จะทำให้คุณตระหนักรู้ตัวในขณะตื่นอยู่มากขึ้น และก่อนที่คุณจะรู้ตัว คุณจะเริ่มมีพฤติกรรม คิด และรู้สึกต่างออกไปโดยอัตโนมัติ นี่คือโปรแกรมบุคลิกภาพใหม่ให้กับการสู่ความเป็นจริงส่วนตัว เมื่อเวลาผ่านไป ใครจะรู้ คุณอาจพบตัวเองเดินอย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนคนมีความสุขคนหนึ่ง แสดงออกอย่างหัวหน้าที่กล้าหาญ และเห็นอกเห็นใจ คิดอย่างอัจฉริยะที่เปี่ยมพลัง และมีคุณธรรม รู้สึกอย่างผู้ประกอบการที่น่ายกย่อง และมั่งคั่ง ในระหว่างวันคุณอาจรู้สึก ตัวถึงความจริงที่ว่า ความเจ็บปวดในร่างกายหายไปแล้ว เพราะคุณรู้สึกถึงความสมบูรณ์ ไร้ขีดจำกัด และรักชีวิต สิ่งที่คุณทำสร้างนิสัยขึ้นจากการเป็นคนที่คุณต้องการจะเป็น นี่เป็นเพราะคุณไม่ได้ติดตั้งวงจร และส่งสัญญาณไปยังยีนแฝงให้คิด ทำ และรู้สึกแบบใหม่ คุณจึงกลายไปเป็นคนคนนั้นในทางชีววิทยาแล้ว การมีสติรู้ตัว และหลอมรวมตัวตนในอนาคต เกิดขึ้นได้หลายครั้งตลอดทั้งวัน จินตนาการว่าคุณรอเพื่อนคนหนึ่งที่มาสาย แต่แทนจะรู้สึกหงุดหงิดและเบื่อหน่าย คุณควรสร้างพลังงานของอนาคตขึ้นมาแทน เมื่อคุณนั่งอยู่ในรถ ท่ามกลางการจราจรติดขัด แทนที่จะหงุดหงิดและโมโห คุณควรฝึกฝนปรับจูน เข้าหาพลังงานแห่งอนาคตขณะลืมตา ลองจินตนาการว่าคุณต่อแถวอยู่ในร้านขายของชำและกำลังตัดสินผู้คนจากข้าวของที่เขาซื้อ ให้คุณหันเหความคิดไปสู่การรู้สึกสำนึกขอบคุณสำหรับชีวิตใหม่ เดินด้วยตัวตนในอนาคต จินตนาการว่าคุณเดินไปยังรถในลานจอดรถ หรือไปยังตู้ไปรษณีย์ คุณได้รับพลังอย่างเป็นธรรมชาติจากความคิดที่มีต่อชีวิตใหม่ จากนั้นคุณจะเริ่มยอมรับ เชื่อและยอมจำนนต่อความคิดที่เทียบเท่าสภาวะอารมณ์นั้น นี่คือวิธีตั้งโปรแกรมระบบประสาทอัตโนมัติ ให้มุ่งไปสู่โชคชะตาที่แตกต่าง และยิ่งคุณฝึกฝนมากเท่าไหร่ คุณก็จะมีแนวโน้มน้อยลงที่จะกลับไปสู่โหมดขับเคลื่อนอัตโนมัติ และพลาดช่วงเวลาแห่งปัจจุบันขณะ การเดินสมาธิ เริ่มจากการหาสถานที่สงบในธรรมชาติ ตัดการติดต่อกับสิ่งแวดล้อมภายนอก และทิ้งลงสู่ปัจจุบันขณะด้วยการหลับตา รับรู้ถึงจักระหัวใจ ที่ซึ่งจิตวิญญาณและหัวใจบรรจบกับสนามรวม นำอารมณ์ชูใจ เช่น ความซาบซึ้งรู้คุณ ความเบิกบาน แรงบันดาลใจ ความเมตตา ความรัก และอื่นๆมาสู่จักระนี้ ถ้าคุณจะเชื่อมั่นในอนาคตใหม่อย่างหมดหัวใจ มันก็ควรจะเปิดรับ และเปิดทำงาน วางความสนใจไว้ที่หัวใจ ปล่อยให้ลมหายใจ เข้าและออกจากจักระนี้ โดยหายใจช้าลง ลึกขึ้น และผ่อนคลายมากขึ้น ประมาณสองนาที กลับมาสู่การสร้างอารมณ์ชูใจ ภายในใจอีก สองถึงสาม นาที กระจายพลังงานไปสู่ปริภูมิรอบร่างกาย และดำรงอยู่กับพลังงานนั้น ปรับเข้าสู่พลังงานแห่งอนาคตของคุณ หลังจากนั้นอีก สองถึงสาม นาที รักษาเจตจำนงอันชัดเจนไว้ในดวงตาที่สาม คุณอาจใช้สัญลักษณ์บางอย่างที่เชื่อมโยงคุณไปสู่พลังงานแห่งอนาคต ตามที่เรียนรู้ในบทที่สาม เปลี่ยนสภาวะดำรงอยู่ โดยความรู้สึกที่เป็นอารมณ์ชูใจ จดจ่อกับการส่งคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ออกไปสู่สนามโดยรวม โดยรอบ และดำรงอยู่ในสภาวะนั้น สองถึงสาม นาที จากนั้นลืมตา แต่ไม่มองไปที่สิ่งใดหรือใคร เปิดโฟกัส และรับรู้ปริภูมิรอบตัว ในขณะที่ยังคงรักษาสภาวะภวังค์ไว้ เริ่มต้นเดินโดยลืมตาขณะที่อยู่ในภวังค์ แต่ละก้าวย่าง หลอมรวมไปสู่พลังงานใหม่ คลื่นความถี่ใหม่ของสิ่งที่คุณสรรสร้างในอนาคต ขณะที่คุณนำเอาพลังงานนี้ไปด้วยระหว่างตื่น ใช้ชีวิตประจำวัน เดินในฐานะตัวตนใหม่ คุณเปิดใช้โครงสร้าง โครงข่ายประสาทและโครงสร้างจิตระดับเดียวกันกับที่คุณหลับตาทำสมาธิ ต่อจากนั้น จดจำอนาคตของคุณ ปล่อยให้ภาพปรากฏขึ้น สัมผัสมันและหลอมรวมเข้าไปในพลังงาน เป็นเจ้าของมัน กลายเป็นมัน เดินต่อไปราวสิบนาที แล้วหยุดเพื่อตั้งต้นใหม่ หลับตาอีกครั้ง และยกระดับพลังงาน อยู่กับพลังงานนั้นสัก ห้าถึงสิบ นาที สิบ นาทีต่อมา ขณะลืมตาและอยู่ในภวังค์ เดินต่ออีกครั้ง ไปพร้อมกับเจตจำนงและเป้าหมายในฐานะตัวตนในอนาคตของคุณ ระหว่างหลอมรวมพลังงานใหม่นี้ ในแต่ละย่างก้าว คุณเข้าใกล้โชคชะตา และมันก็เข้าใกล้คุณ ทำแบบนี้สองรอบ เมื่อทำรอบที่สองเสร็จแล้ว หยุดและยืนนิ่งเป็นครั้งสุดท้าย จดจ่อไปยังความรู้สึกต่อจักระที่สี่ก็คือจักระหัวใจที่เปิดออก คุณสามารถใช้โอกาสนี้เพื่อยืนยันคนที่คุณเป็นโดยดูจากความรู้สึกของคุณ เช่น หากคุณกำลังรู้ถึง รู้สึกถึงการไร้ขีดจำกัด คุณสามารถตอบรับว่า ฉันไร้ขีดจำกัด ต่อจากนั้นวางมือทาบบนหัวใจอันงดงามของคุณ และเต็มใจเปิดรับความรู้สึกว่าตัวเองมีค่าและมีความหมายมากพอที่จะน้อมรับสิ่งที่คุณสร้างขึ้น ยกระดับพลังงานไปถึงจุดสูงสุด และรู้สึกถึงความซาบซึ้ง ไร้ความรู้สึกอารมณ์ลบ แต่ให้รู้สึกถึงการรู้คุณค่า และเปี่ยมด้วยความรู้สึกขอบคุณ คราวนี้รับรู้ความศักดิ์สิทธิ์ภายในตัวคุณ พลังซึ่งให้พลังงานแก่คุณและสรรพสิ่ง เอ่ยคำขอบคุณต่อชีวิตใหม่ ก่อนที่มันจะปรากฏขึ้นในชีวิตของคุณ ยอมรับพลังในตัวคุณ ขอให้ชีวิตคุณเปี่ยมด้วยความอัศจรรย์ ความสอดคล้องต้องกัน ความบังเอิญ เหนือการคาดเดา ที่ก่อให้เกิดความปิติยินดีต่อการมีชีวิตอยู่ แผ่กระจายความรักของคุณออกไปพร้อมกับสร้างชีวิตใหม่ที่คุณต้องการ